ดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะพามาดูนะคะ SPORTRIDER นะคะ ติดแร็คหลังคาทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สอง สีบรอนซ์นะคะ พร้อมด้วยคานขวางนะคะ ทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีบรอนซ์นะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูโดยรวมนะคะ อ่านี่ เดี๋ยวจะพามาดูโดยรวมนะคะ สวยมากค่ะ แร็คทรงนี้นะคะ เป็นแร็คทรงเดียวเลยที่เป็นอลูมิเนียมรอบด้านนะคะ นี่สวยงามมาก เจ้าของรถเลือกแร็คได้สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ คันนี้นะคะติดแร็คย้ำนะคะ ทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สอง ดับเบิลยู คือสีอลูมิเนียมนะคะ ไซส์นะคะ หน้ากว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ ความยาวเมตรห้าสิบนะคะ และ ติดคานขวางนะคะ ทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีบรอนซ์นะคะ อ่าขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ รูปทรงจะเหมือนปีกเครื่องบินนะคะ สวยมากเจ้าของรถเลือกได้สวยจริงๆ เหมาะกับรถของเขาจริงๆเลยนะคะ อ่าเราบอกแล้วว่าแร็คทุกทรงของ SCR นะคะ ติดออกมายังไงก็สวยนะคะ เพราะว่า ตรงรุ่นนะคะ ทางเราจะจัดให้อย่างตรงรุ่นนะคะ ออกมาก็จะดูสวยงามแบบที่ ทุกๆคนได้เห็นกันนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยเลยแหละค่ะ สวยจริงๆค่ะ ย้ำนะคะ แร็คทรงนี้นะคะ เป็นแร็คทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สอง สีบรอนซ์นะคะ นี่สวยมาก สวยเลยแหละ สวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการจัดส่งถึงที่นะคะ ด่วนนะคะ อ่า เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีจ้า